โอ้โห
เร็วมาเร็ว
โอ้มีการจะม้วนแล้ว
อ๋อมันรุดบอก
โอ้โห3 เมตรได้ไหมตัวนี้4 เมตรได้ไหม
โอ้สีนวลจาน
โอ้
โอ้โหแม่ง
ตาเอาผ้ามาเนาะ
โอ้ พี่มากับใครตู่
เออ
เอ๊ะ มันเมือกมันเน้น
เอาแล้ว เว้ยเอ็งก็จะเพิ่งลากไป
ให้มันอยู่นี่
เออ3 เมตรได้อยู่มั้ง
รอมันสิ
ไอ้ห่ามันย่อยจะหมดแล้วอ่ะ
โอ้
เอาแสดงว่ามันมาได้หลายวันแล้วเนี่ยจานทางนั้น
รอข้างหน้า
น่าจะ
รอมันข้างหน้า
ใช่ไหม
ผมไม่อยู่ไงผมไปอุบลไง
ผ้าเรา
เอาแล้วไว้ไหนล่ะผ้าเมื่อกี้
ผ้าตัวเดิม
รอมันนะ
โลมันได้มันมาหา
รอมันเนี่ยให้มันอยู่ใกล้ๆอ่ะ
เอ้าแล้ว มันจะตวาดเด้ไอ้ นี่
นี่เห็นไหมอ๋อที่คล้องก่อนว่ะ
ไม่ต้องฟ้อง
เออก็ว่าไม่ต้องคล้องเลย
นี่
เออ
มากับใครตัว
จริงเปล่า
เออมากับใคร
เอาผ้าคลุมจับเลยมันจะแหว้งอันนี้มันเร็ว ไอ้ห่า
รอมันหน่อยพี่มาใกล้ๆอ่ะ <coughs> รอให้มันเล็งพี่อ่ะ
โอ้
มัดคอไปเลยเอาง่ายๆนั่นจับ
รอให้มันเล็งพี่อ่ะ
เล็กแล้วคลุมเลยใช่ไหม
มาใกล้ๆ
ลิงรู้โอ้ยไอ้เงือบเอง
โอ้ย เอาให้มันเล็งพี่
โอ้เนี่ยสาขาก็เอา
ทำผ้าเล็กๆมา
นั่น
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้ยแม่ง
จริงไหมนี่จริงวะ
ยิง
ยิง ลบ
เอ้ย
เออ นั่นแหละ
มาตรฐานมาตรฐาน
มาตรฐาน
เฮ้ย
เอา
เอา
แล้วเราจะไปปล่อยไหนนี่
เอ็งอย่าไปปล่อยที่เดิมแล้วกัน
เอ๊ะ มันใหญ่ <laughs> ตัวใหญ่กว่าเดิมอีก
ไอ้ยะมาตรฐานมาตรฐาน
พี่มากับใคร
โอ้โห
เอามากับไอ้นี่เนาะ เนี่ยจับมือรัดมือตัวเอง
โอ้ยแก้วแก้ว
เออเรียบร้อย
ปองที่จะเหลือวะ โอ้ย เรียบร้อยดีเริ่มดี
เชือก
ขอบคุณทุกท่านครับขอบคุณทุกท่านครับ เอ้ย
จบ
มีคนไปบอกว่าไก่เสีย เพิ่นว่ามีสัตว์ประหลาดอยู่ในหันเปิดไปเบิ่งกันเด้อ เลี้ยงไก่เพิ่นว่า มันคือไก่ไปแนวนั้นเพิ่นโทรศัพท์บอกวังหัน ไขประตูกันครับ ไก่ก็กำลังกินอาหารอย่างดีเลย เอา เสียอีหลีตัวนี้ห้ามเลย ไก่แม่4ครับเหลืออยู่ไก่แม่6ครับเหลืออยู่4ครับไก่ผู้ตัวหนึ่ง ใส่ระบาด หามกันเด้อ โอ้หมองเก่ามันเคยอยู่นานกูว่าแล้ว โอ้ยปอบทางมึงเอ้ย เอา โอ้ย ว่าแล้วสองเธอแล้ว มึงเด้อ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 มึงเด้ อ ปอบมึงเอ้ยเสียบบ่หำ โอ้กินแล้วนอนอึงลึงกันแล้วมึงเนาะ โอ้ย คุณแลบลิ้นแบบ มึง
ดำด้วย
ไอ้นี่ผ้าขาวห่อศพไม่ใช่หรอ
ไอตัวกินไก่ เจอไก่ไป2 ตัว
กระสอบก็มีตัวเอาคุมนั่นก็ได้ตัว เสียดายผ้า
มันไม่เห็นงูพี่เลย
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วเริ่มแล้ว
แงะมูรู้อันเตียน โอ้บาร์ตัวน้อย้
โอ้เอ ย ใหญ่ โอ้หมดทมเป็นเตียนเพราะเรา4 บาทนั่นน่ะ
โอ้
อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง